สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล น้องตองมาจากโรงเรียนแล้วนะคะนี่พี่ลาวันพามาแล้ว โหตองมาจากโรงเรียนแล้วนะคะนี่
ส้มตำยำขนมจีน and พิซซ่า
ฮะ
โอเคค่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนหนูมาจากโรงเรียนแล้วเหรอคะ
สวัสดียายหมอนก่อนลูกสวัสดีครับ
ป้าสวัสดีค่ะโอ้น่ารักจังเลยลูก
Good afternoon.
ไม่ afternoon
เอ้ยอะไร <laughs> เพิ่งมาจากโรงเรียนเองลูก
มาตอนบ่ายลูก Good evening เดี๋ยวนะ morning อะตอนเช้า afternoon อะตอนบ่าย evening อะตอนเย็น
เออ เออ <laughs>
Good evening.
โอ
evening evening
้ ย
Good evening.
Evening
อ๋อ
ยายสมร
คือไม่ต้องทักเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ทักเป็นภาษาไทยก็ได้ลูก
โอเค แล้ววันนี้
evening evening
ป้าลอมไปรับเหรอ
จ้า
อ๋อคุณพ่อไม่ว่าง
ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ขอไป
อืม
เปลี่ยนชุด
ขอไป good night ก่อน
อ้าว
good night อะไร อ่ะ
good night ก็ไปนอนแล้วลูกเอ้ย
พูดภาษาไทยก็ได้ลูกภาษาอังกฤษยังไม่ต้องหรอกลูก
<laughs> Good night น่ะมัน good night มันคือไปนอนตอนกลางคืนัแล้วลูก <laughs> Good night มันไปนอนแล้วลูก
ม นใช้ไม่ถูกเวลาลูก morning อะเช้า
Sleep ก็ได้ลูกถ้าหนูจะนอนตอนนี้หนูบอกไป
morning อะเช้า
sleep
ไป sleep ตอนนี้ก่อน
ต้องการ sleep ไป go to bed sleeping
sleeping เหรอ <laughs> โอ้
ตอนนี้ในนี้ก็
พูดไปเลยลูกไม่เป็นไร พูด
พูดไปลูก
ผิดแล้วก็พูดใหม่
อันไหนที่เราไม่เคยรู้จักอะเนาะ
ดีกว่าเราไม่พูด
ไม่ละกลัวยายหมอนเอาไปเลียนแบบไงเพราะว่าพูดไปแล้วน่ารักเออ
โอ้กลัวยายเอาไปพูด <laughs> ยายยิ่งโง่ๆอยู่ใช่ไหม
เด็ก ไม่ใช่โง่หรอกเด็กพูดผิดแล้วน่ารัก <laughs> ถ้ายายหมอนพูดผิด
<laughs> ทัวร์จะลง
ไม่รักน่ารัก ไปเปลี่ยนชุด
แม่
โอ้
กันนะ
โอเค
เปลี่ยนชุดนักเรียน
สมอนก็น่า
ค่ะ
ก่อน
รักค่ะ
ค่ะ ดู
อะไรอะดูอะไรอะ
กินข้าวเสร็จท้องป่องนะ
อ๋อ
มาชมการเปลี่ยนแปลงนะคะของน้องตอนนี้คือ
ภาษาน้อยนะคะ
ยางใหญ่นะคะ โอ้โห แม่รังนิ่มรังเนี้ยหนูจองนะคะแม่
จองแล้วใครเข้าให้
ไม่มีใครให้ค่ะ
<laughs> ห้อยออกมาน่ะเห็น รังผึ้งเลยนะ
เลยอยู่ตรงไหนแม่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ
ขาวจั่วเลย
้
หัวก็อยู่ข้างบนไง
ดู
<laughs> น้ำลายก็หกอยู่ข้างล่าง
แม่สมรจ้องก่อนหนูเลยอ่ะ
<laughs> อ่านกินไปหมดเลยแต่กินไม่ได้
เฮ้ยอ่านกินดู
<laughs> เห็นตั้งแต่วันมาเท่ากำปั้นจนใหญ่ขนาดนี้นะ
เออ อืม เออ
ตรงโน้นก็ใหญ่
อืม ตรงไหนแม่
นั่นดิใหญ่จนว่าใหญ่พอๆกันเลย
โอ้ ตรงนั้นก็มี
จ้า
โอ้
ต่ำๆเลย
เดี๋ยวจะมีตรงไหนอีกเนี่ย
มีอีกสองที่
อยู่ตรงไหนก็อยู่นะคะ แต่อย่าไปอยู่หลังบ้านน้องมนนะคะ <laughs> ถ้าไปอยู่หลังบ้านน้องมนนี่ไม่เหลือซากเลยนะคะ
เดี๋ยวจะไม่เหลือ <laughs> อันนี้อยู่ตรงนี้ดีแล้วปลอดภัยดี
อยู่ตรงนี้ดีแล้วค่ะ ปลอดภัยดีค่ะ ไม่มีคนยุ่งไม่มีคนกวนนะคะ ห้ามย้ายไปอยู่หลังบ้านน้องมนเด็ดขาดนะคะ
สวนดาวเรืองก็สวนนะคะ วันนี้ทำไมเงียบเงียบ
พากันอ่านกินผึ้งนะคะ
อ่าน
ไม่เงียบนะแม่ มันเสียงหนูดังอยู่เนี่ย
เพราะว่ามันร้อนมากหรือเปล่าก็ไม่รู้
เนี่ยนะคะไปพา FC ชมสวนกัน คือกลางวันถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ FC
โอ้ยน้องหมาทำไมสนุกจังอ่ะ
คือกลางวันถ่ายคลิปไม่ได้เลยเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะพออากาศร้อนแล้ว
โอ้ ถ่ายได้ไม่ถึงนาทีก็เครื่องน็อก
มันสะดุดนี่เริ่มสะดุดแล้วแม่เนี่ย
เครื่องน็อก
เออเริ่มน็อกเริ่มสะดุดแล้วเนี่ย ถ่ายคลิปยังไม่เท่าไหร่
ใครคุยอยู่กับ
โอ้โหดาวเรืองนะคะเนี่ยเราเก็บไปร้อยมาลัยได้เลย
FC เหรอ
เก็บไปร้อยมาลัยนะคะอยู่ได้เลยนะคะดาวเรืองเยอะมากนะคะ
โอ้เก็บได้แล้วนี่ ดาวเรืองเต็มสวนเลยนะคะ
เรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุ้ยดาวเรืองสวยมากนะแม่เนาะ
ใช่ ดาวเรืองสวยมาก
ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งสูงยิ่งสวยเลยดาวเรือง
เมื่อวานได้เห็นพระอาทิตย์ลงดินไหมเมื่อวานน่ะสวยมาก
เห็นค่ะแม่โอ้เมื่อวานหนูก็ถ่าย
สวย เออสวยเนาะ
ค่ะแม่ฮันนี่รถสวน
ตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งลงเมื่อกี้
เลย โอ้โหหนูลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะแม่
เก่งไหม ไม่ของแม่น่ะเก่งไหมเพิ่งลงเมื่อกี้นี่
เก่งมากเลย
ถึงร้อยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยยังไม่ได้เข้าไปดูเลย โอ้ยยายฮันนี่ขยันนะ
เอาสปริงเกอร์เราไม่ทำงานเหรอแม่
ไม่ มันไม่ทำงานมั้งมันต้องจุดเป็นจุดเป็นจุด โอ้โห
กล้องหนูสะดุดแล้วแม่เวลาพูดอะไรไปมันคงไม่ได้ยินแล้วมันสะดุดแล้ว
มันสะดุดดีของแม่ลงเองเลย เลยต่อจนมั่วไปหมดอันไหนหัวท้ายเลยไม่รู้เลยเมื่อกี้น่ะต่อคลิปนั่นน่ะ เพราะว่ามันสะดุดบ่อยไงมันก็มาต่อกันอันไหนเรียงลำดับไม่ถูก มันก็เลยเป็นกลายเป็นมั่วไปหมด ดอกดาวเรืองสวยมากเลยนะคะ FC โอ้แดดร้อนมาก ไปดูร้านค้าเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะ ร้านแอนแฟมิลี่ก็เสร็จแล้ว
แม่อยู่ตรงนั้นคนเดียวแม่ไม่เหงาเหรอแม่
ไม่เหงาค่ะ
ไม่เหงาแน่นะ
ไม่เหงาค่ะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคุณแม่นกคุณแม่นกบอกว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวคุณแม่มีเงินเมื่อไหร่คุณแม่จะย้ายตาม
อ๋อ
คุณแม่แล้ว
นี่นะคะร้านลุงจิมมี่
คุยได้ยินพูดเมื่อเช้าแล้ว
การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ โอ้ยร้านลุงจิมมี่นะคะรูปภาพสวยงามนะคะ
นี่นะคะ
อันนี้ก็เป็นร้าน
อยู่ตรงไหนเราก็
ขนมหวานพี่แอนนะคะ
เดินมาได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ
โอ้พี่แอนต้องเพิ่มต้นไม้ฝั่งนั้นแล้วน่ะแดดส่อง
ฝั่งนี้ค่ะต้องฝั่งนี้
เพิ่มต้นไม้ฝั่งนั้นแดดมันส่อง
เพราะว่าต้องเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านก็จะล่ม
เปลี่ยนแปลงใหม่ๆ
ถ้าเขามาปุ๊บร้านสวยงามมากกว่าเพื่อนเลยนะคะ FC
ร่มนะคะ
โอ้อยากกินจังเลยตอนนี้อากาศร้อนทำไมอยากกินน้ำแข็งลายไปก่อนบ่นี่ ไฟไม่มี
เป็นไงเป็นไง
ไม่ได้เป็น
คอยาวยัง
คอรู้สึกเริ่มยาวกว่าเดิม
คอยาวขึ้นแล้วนะ
โดนแขวนเหรอ
อืมคอ
คอ
ดูคอมเมนต์
เริ่มมานะ
เริ่มยาวแล้วนะ
หรือยัง ดูคอมเมนต์หรือยัง
เห็นหมดแล้ว
เราก็ว่า โอ้ โอ้ ไม่ดูคอมเมนต์เลย ตื่นหรือยังเนาะ <laughs> พากันเข้าไปดูตื่นหรือยังเนาะ
ส่วนทางโน้นนะคะแอดอดีศรนะคะ
ผมชอบรถทัวร์
ก็หลบร้อนอยู่นู่นนะคะ
ฮะชอบรถทัวร์บ่เท่าไหร่นะ
12 ไร่
จ๊ะเอ
นั่งตรงๆดีอย่าก้มมาก โอเคคนรอๆทำงานก็นั่งตรงได้
อ๋อทำงานอยู่
อย่าค่อม เดี๋ยวไม่เท่เดี๋ยวไม่หล่อนะคนหล่อก็ต้องทำให้หล่อตลอดเวลา
ครับ
หล่ออยู่แล้วไม่ต้องกลัว ทัวร์จะลงกันเรื่องของทัวร์
ขอบคุณครับ
<laughs> บรรยากาศ
ร้อนครับบรรยากาศ
ร้อนมากเลยนะคะ FC ดู
ไปรับลูกสาว
เหรอ
ใช่ ไปรับน้องตอง แต่ว่าพี่รอมไปพอดี พี่รอมก็จะคุยเรื่องเรียนพิเศษก็เลยกลับมาก่อน
อ๋อ ก็เลยไม่ได้รับ
ใช่ มากับพี่รอมแล้วเห็นขี่รถไปเมื่อกี้
อ๋อ ได้ถ่ายอยู่เมื่อกี้ หัวเขาก็อันนี้แหละ ก็เลยได้เดินมาถึงนี่ <laughs> ไม่ได้ครบ8 นาที
นู่นนู่นนู่นไปนู่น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 เห็นไหมน่ะ
ฮะ เขาทำอะไรกันสองคนนั่นนะ ฮะ
ใช่
คู่
น้องกันอยู่ไหนก็คิดถึงกันเหมือนเดิมก็วันหยุดก็อย่าลืมมาเที่ยวหาพี่มนต์ด้วยนะ
อ๋อคู่สาว
ครับได้ครับ
วันนี้ได้กี่คลิปแล้วเนาะสองสาวสองหนุ่ม
ประมาณ4-5คลิปนี่แหละ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยชาแนลภูผาชัยชาแนล
ดีแล้วยายได้ตั้งสองคลิป
มายายสมร
และถึงทำก่อสร้างด้วยนะคะก็
โอ้โหจะยืนถ่ายอย่างลูกเอ้ย
อย่าลืมสนับสนุนลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
พรุ่งนี้ปลูกแขนเด้อ
โดยการสนับสนุน
บ่
แขนอยู่นี่แหละ
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ
แจ้ง
ของบริษัทมนโอมโฮมสต็อกนะคะ ทักไลน์แอด TP Skin Official หรือโทรที่เบอร์
ตอนเย็นตอนเย็น
ตอนเย็นโอ้วัน
ป้า
0924947526 ค่ะในนามช่องมนชัยชาแนล
นี้ไปรับเด็กมานั่ง
ใช่
ภูผาชัยชาแนลค่ะถ้ากราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตาสนับสนุนทั้งผลิตภัณฑ์และ
ก็เป็นงานเล็กๆของพวกเรานี่แหละป้าจะจัด ผูกแขนให้ช่วงเย็น
ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพ
ก็เลย
รุ่งเรือง
คิดว่าก็น่าจะทำกับข้าวกินกันอยู่ตรงสนามตะกร้อนี่แหละ
อ๋อ
ครับผม ก็
ไม่รู้
นี่แหละก็มีเรายูทูบเบอร์เรา
ว่ามันจะสะดุดหรือเปล่าเพราะว่า
ตากแดดเหรอ
มันร้อน เวลาเราพูดไปมันจะได้ยินคำบางคำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกลางวันนั่นแหละกินส้มตำถาดนั่นแหละ
ต้องลองเปิดดู อืม
โอ้ นุ่นป้ามาแล้ว
มาแล้วเหรอ
นุ่น
พี่มนไปตลาดก่อน
น้องเข้าบ้านแล้วนุ่น
ค่ำนี้มีนัดเด็กๆกินส้มตำ
เด็กนักเรียนมาแล้วนุ่น
กับ อะไรนะพิซซ่า
โอ
ให้เด็กๆมากินด้วยกัน
้
โอเค
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีจ้า